ลงตัวเอามาวินดุจับคู่กับมาโคกรูนะครับ และกลายเป็นว่าจับคู่เดิมไปเลยครับ
มาก็นั่งไปก่อนตรงนี้แล้วแหมก็ยังเป็นเอาตัวที่ก็ต้องเรียกว่าปลายปลายเล็กแรกกับไปไปไปมาอยู่
ใช่ผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มีโอกาสได้ลุ้น
ดี ติ๊กต็อกพ้อง
แล้วได้ก็
ฮะ จริงบ่
ไปแล้วแล้วโอ้โหลุยไถมาได้เฉยเลย
ผมก็พูดเป็นนี่หว่า
นำห้าทีแรกครับเอเจเต้
ได้ได้ง่ายๆเลยครับแต่ตั้งแต่ หน้าเป้าเนี่ยก็ถือว่าเอาตัวไกลมีของเหมือนกันครับอาจจะไม่ใช่สไตล์ รอจบในกรอบนะครับแบบเดวิดแต่ว่าเนี่ยครับ โอ้แยกเองก็ได้แล้วยิงนิ่มๆเลยครับนำหนึ่งเฉยครับ
ครับเบรกเกตก็เสียง่ายเกินครับ
ครับเสียความเร็วกำลังดีอยู่แล้วเอาตรงนี้อ้าวเกี่ยวว่าไงแต่ถ้าล้ำหน้าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นปักกระเป๋าหลังเป็นใบแดงก่อนนะครับ แต่ถ้าล้ำหน้าไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรครับ เอาไปก่อน จับกระเป๋าไป
เช็คถึงมี วี อาร์ มาแล้วครับ ไปไปเช็คดูอีกทีครับ
เบาหน่อยนะจังหวะลง
คือมือไม่ถึงกับดุนะครับ แค่ปลายๆเท่านั้นเองนะครับ ถอนใบแดง
อย่างเสี่ยงไปดีกว่าครับติดที่ไปดีกว่า
ครับ
โอ้โหเสียของครับมาลุก
ใช่เป็นเสียเสาด้วยนะครับ
ครับ
ของไม่ได้โดนลูกโป่งจอดเข้าไปครับเอเจเต้ โอ้นาทีสี่สิบห้าบวกหนึ่งนะครับ ไม่ได้มาโดนไปสองศูนย์เลยนะครับ
ว่าเป็นการเลือกของความสำคัญเลยนะครับเพราะสุดท้ายพอเกิดเหตุการณ์ เหนื่อยเลยครับแม่ยกเข้าไปครับยาลุสแล้วตั้งคอรอหมกเลยครับเอเด้
ตัวประกบประกบมันแย่จริงครับข้างในอ่ะสามคนของเอาบวก ไม่มีตัวประกบเลยครับ มันลงที่เอเจเด้เนี่ยครับ
ขอยุขับชิ่งไปกลับมาที่ดูทีครับทะลุช่องมิเชลไวเซอร์โยกออกขวาส่งในเกี่ยวคล้องยิงชนเสาโอ้โหของแบบนี้มาโคคู
ยิงผ่านไปหมดแล้วแต่ว่ามันชนเสาแล้วมัน กระโดดออกมาครับ
ยังไงครับ
ดู จังหวะก่อนหน้านี้เกือบจะได้ใบแดงเอามาใหม่ครับเดินไปซ้ายเปิดหยอดมาแล้วโอ้โหโดนใจข้างเกือบเข้าประตูตัวเอง
ไปที่เลยสแลมไทย
ไทยที่หลุดครับ หลุดอีกแล้วครับลูกก็เป็นคนพลาดลูกแรกนะครับ
แล้วพุ่งไปพุ่งสเปซปากครับโดนย้อนสอนอีกแล้ว
เสียบอล
ฝ่ายตรงข้ามไม่เข้าทียิงแม่งตัวเอง
แต่ตรงนี้ มองเหมือนเดิมจะหาจังหวะหยอดเข้าไปครับที่ไหลตามช่องยิงด้วยซ้าย
เมื่อวานก็ได้พา ยิงไปตรงข้ามไม่เข้าทียิงแม่งตัวเอง
แล้ว ควรจะไม่ใช่ว่าสวยงามของเขา ปวดหัว
เกินงบไปร้อย เกินงบ
แล้ว
บอลต้องชนะอยู่แล้วครับ อ่ะมาดูโฮสไอคิวครับเล่นในบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์คู่นะน่าสนใจนะครับเพราะฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยเป๋มาแล้วครับว่าหลังเกือบปิดมามาตลอดครับส่วนโฮไซคิวเนี่ยคือเจ็บจนไม่มีอะไรจะต้องเจ็บแล้วนะครับต้องบอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเล่นในบ้านน่าสนใจครับ
ครับผมนาทีด้วยกัน หักดอร์ทมุนด์มาครับ แต่ฮอฟเฟนไฮม์ก็ ดูเหมือนยังไม่ฟื้นเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ โอ้ได้ลุยก่อนด้วยอ่ะในกรอบ ดูจังหวะนี้แล้วจากในมุมครับเจ้าบ้านหยอดมาโมงโมงโลกปัดโอ้โห สุดเลยนะครับโอลิเวอร์บอลมัน
บอลมันยิงที่เพื่อนปั้นกันครับโอ้โหจากเตะมุม สุดปลายมือพอดีครับจังหวะบอลตกมาเนี่ย ว่าจะดูเลยครับลุกแบบ ไม่ปัดอีกหายแน่นอนครับจังหวะตัวรับเสียดายครับ ฮอฟเฟนไฮม์ตอบโต้บ้างเหมือนกันโหม่งมาแล้ววอลเล่ลูกนี้เรียบร้อยครับนำโรเชคครับ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์นาทียี่สิบหกเลยครับ
เดี๋ยวกลับมาโรเชคกลับมาถือว่ายังโอเคนะครับ หายไปพักใหญ่เลยนะครับบาดเจ็บ กลับมาที่ด้านหลังโรเชคกลับมาแล้วครับ
ใช่ว่าไปพับใบตองพับอะไรเนี่ย
บอลเข้าทางตัวเองครับ โดนเซปัญญาเซฟอยู่ครับไวเนอร์
ของเรานั่งทำอะไรเนี่ย งานบ้านนี่
บอลยาววางข้ามมาครับพยายามจะหลุดแล้วรอเพื่อนเติมหมุนวนมาแล้วแม่จังหวะยิงแล้วมันโดนบล็อกพอดีตัวเติมทางซ้ายมีแล้วแทงทะลุมาแล้ววางตัดคัตแบ็กไปมีจังหวะให้ซัดอีกทีนึงล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงซะเลยครับโอ้โหวอลเลคามาเรส
โอ้โหเดอะแบกครับ สองศูนย์แล้วมันมองถึงชัยชนะแล้วครับอย่างนี้เป๋มานานครับทางฮอฟเฟนไฮม์แล้วมาได้สองศูนย์ก่อนจากเจ้าบ้านจากไซคิวครับ
จะมีพึ่งพาได้ก็คือตัวรุกอย่างคาบริกับโรเจกเนี่ยแหละ
ใช่ครับได้โรเชคกลับมาช่วยได้เยอะดูครับบอลยาวตรงเนี้ยตรง ตรงเนี้ยพยายามเติมอ้อมมาแล้วครับคามาริแต่ว่าไม่ให้ โอ้ วนกลับไปยิงแล้วไม่ดีนะครับแต่ว่า มีตัวเติมครับ ซ้ายเคลียร์มาเข้าทางอันเดคามาริหลอกเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วใส่เต็มข้อครับเรียบร้อยครับ
จังหวะเก่งครับก็ยังยังยิงได้ต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้คุณทีวีเราเอาคามาริขึ้นจอด้วยนะครับจะได้ดูฮอฟเฟนไฮม์บ้างนะครับ ครึ่งแรกสองศูนย์ครับ
อยากจะเล่น จากลูกติดเส้นครับซัมเดย์ วางคืนย้อนกลับมาให้มาบิชช็อปบิชช็อปมาแล้วเข้าซ้ายโอ้โหโลเชก ไปใหญ่แล้วครับสามศูนย์เลยครับ คิวหนักเลยครับคาบ้านเลยครับ
โอ้โหแล้วการ นี่ครับคืนฟอร์มของอดัมโรเชคครับสองสกอร์ครับวันนี้น่าสนใจเลยนะครับเพราะเป็นทางเล่นแบบนี้เนี่ย ตาหน้าเราเจอน่าจะเอา บี ครับผมเกมออกบ้างครับ
ปัดกองหน้าออกไปเลยครับ มาชิโนะเล่นไม่ออกครับ
ดูครับก็ยังเหมือนเดิมครับยังวิ่งนิ่งงับเกมกับแดนล่างของตัวเองครับ ออกซ้ายมาก่อน อาร์ฟครับไหลขึ้นมาแล้วหยอดเข้าไปให้กับวิโดโอ้ยเติมโล่งๆตรงนี้ไล่ขึ้นมาเป็นสี่ต่อสามนะครับ โอ้โห เจอเช็คเปิดแล้วก็
กีฬาติ
กีฬาติครับ
กระโดดจับบอลแบบไม่มีใครประกบเลยครับ
ให้มันน้องเนี่ย เด็กๆเลยนะครับหน้าตา
เป็นดาวรุ่ง
ตัดไหม
ไม่
ครับ อันนี้เหรอ
สวยครับ
ไม่ครับ
เนียนตาจริงครับแล้วโอ้โหยิงลูกนี้แบบเต็มข้อเลยครับแม่ก็เสียคลีนชีทนิดนึงนะครับแต่ว่าโอ้โหก็ถือว่าเป็นสามแต้มสำคัญของฮอฟเฟนไฮม์นะครับในเกมเยือนแล้วโอ้โหทีมในโซนหนีตกชั้นด้วยกันด้วยครับ
มาขาวกาดครับเกมมันแล้วขณะที่ไฟของเองเนี่ยก็ชั่วโมงนี้ก็สามารถที่สิบได้ครับผมจะดีดีใจหายครับ
เกมในบ้านนี้เป็นเกมเยือนมีปัญหาครับเกมนี้ก็เหมือนการสลับ rotation นักเตะเหมือนกันนะครับ ใช้ทางด้านของอาดามูครับกับมาริโลแล้วก็ ทางด้านของเทอร์เลอร์กับเกตลิสก็รองทั้งคู่ครับตัวรุกของไฟบวร์ครับ
ติงชี่ด้วยนะครับต้องเปลี่ยนครับตู้เติมเสียหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ้าวสตุตการ์ดบอลเทิร์นโอ้โห ใครจะกลับมาไม่รู้ครับแต่คนนี้ยังมีตัวจริงครับ
ส่วนโซบิโอนะครับนี่ความใหญ่ของเขานะครับตอนนี้กำลังคึกครับของเทอร์เลอร์
ครับในมุมหยอดมาแล้ว นำจนได้ครับโอ้โห แนวรับครับ
เป็น
แน่เป็น
เตอร์ขึ้นมายิงเองเลยครับ แล้วได้ประตูเร็วนะครับสองนาทีเท่านั้นครับโอ้โห
กับ
แรก
เจ็ดของทีมคอมมานเดอร์นะครับแต่ได้เจ็ดศูนย์แล้วก็ขึ้นนำเลยครับ
เป๋ไปอยู่พักในช่วงที่เดเวอรี่กับความเจ็บนะครับ การจุดของโตบาสีโก้หยอดมาโอ้โหต่อต่อ หน้าครับโอ้โหไม่ได้ครับ จะโดนตัวโอ้โห ล้ำแขนครับ โอ้โห คือผมไม่รู้ตัวเลยครับมันล้ำหน้า
อย่าบอกว่าเซิร์ฟ
ที่จำโรงเรียนประจำ
ออกมาอีกครั้งนึงครับ
มองก็เป็นที่จำว่า
ซ้ายครับเดินย้อนแล้วก็โล่งๆสองศูนย์เลยครับโอ้โหคราวนี้เป็นจอมไปหาอย่างเจโรครับ
อ่า
จบด้วยการหาจริงครับ
มากมากเลย
เปิดมาโอ้โห เดียวนะครับ
ยังเมียนยาเลย เราจะเลิกใช้
แล้วแล้วเราแจ็คจะเล่ารับแล้ว
เออ เด็กเอาไปเรื่องที่เรียกกัน
เลี้ยงเหรอ ยังไงครับปีเตอร์
จบเพื่อนที่ให้เรียกกันนี้
แล้วเลือกติดตัวแล้วมา
เป็นยุทธนี้แค่ที่จะบานเปลือประสูประก็ได้บานเปลือเลย
เอ๊ะมาเราเอ๊ะ
เราเต้ผมแก่
คือเราอย่างเงี้ย
นี่คือแต่โอ้น้องตุกก็ตุซีตุกปลาห้าไป เราเต้มันแก่มือเถอะ เก็บประเก็บประตัวแต่บอลเราก็
เอาเอาเพลงไปบุญนำไปยังไง
เจ็บอีกนะเจ็บมือโตตึ้งเด้งแกเฮียนมือของเฮียนมือ
ที่เราอยู่ไปเรารอไปว่ามาไป รู้เรารู้ขนาด
เดี๋ยวก็ ก็ ก็โมอยู่ที่มือลักษณะมือเราเนี่ย ปลา เจียนแกจะปลาร้อน
นี่ก็คือแบบคนเราที่ต้นน้อยแต่หลักยาม
หลักเจียนนี้เจ้ามาจากปลา เบื้องหน้าไปเทียมแต่ชอบทุกอย่างเติมเติมดูยก เราเจียน
จังจะเราไปอายุบ้านบ้านนอก
เยอะหน่อยเยอะเยอะกินเยอะอย่างนี้ไหม ต้องมีกลามอย่างนี้ไหม
เราหาเพื่อนหาหรือดอกเติม เขาแต่ตัวแต่เติมตริงเนี่ยจะมา
ตอบเยอะยามเยอะเข็มเข็มเลยเลยเลยความเลยยกเข็มตรงนี้ อย่าเยอะเยอะเราเยอะ
เขาก็สบายเนี่ยได้ทุกคนคันไหนเรียนคนได้ อย่าจนไปจังหวัดคนไหนกับต่อสบายกับต่อไทย
เราคุยกันเลย นี่ยังไงเหมือนไม่มีแรงคืนแต่ว่าลูกพี่เกิดว่า
โอ้ยอย่าขายของเลยที่บ้านเรื่องไม่มีแรงเลย ไปของโต๊ะตอน แต่ว่ามาจากทางบอกเลย อายุเยอะแล้วพูดไปพูดดอกมาทางเรื่อง
แม่เลย
อะไรมาเรียน
มาเรียน
โอ้ยได้ที่มันเขาหามูสักสักมี สักสักมี
ครับอ้าว ฮอฟเฟนไฮม์ครับงานนี้จะรอดไม่รอดต้องน็อกซาฟารีในบ้านครับ
ทีมในโซนเดียวกันต้องมีตกชั้นเลยครับ
ใช่ครับ
ผลงานไม่ดีเลยครับ
ปล่อย
สามตัวหลังของทีมออกไปแล้วเนี่ยโอ้โหรูดอย่างเดียวครับแต่ไฮเดนไฮม์ครับ
แต่ต้องกินกันยังไง อย่างนี้แล้วนะ
ชำนาญเลย
ได้เสมอตัวแบบไอ้เนี่ยน่ะเกินกว่าเนี่ยมันได้หรอกละ
พยายามจะเปิดตัดยัดเข้าไปด้านในนะครับกีฬาโอกี จังหวะ กัดกันมา
เออ
โอ้โหลอง
ไป
จะมามันจะเรียนโกโก้เว้ยจะได้ลองตัดโซ่เลย
นี่แต่คนจะดับเบอร์ไว้
ก้อยครับดีครับ ไม่ไม่หลักครับ
ห้า
เลอร์
เบอร์
โอ้มาใหม่
อ่า
หลุดมาถึง